ไปรวย เออพงให้จะได้มาจากอัน
สวัสดีค่ะมาส่งยายถึงทุ่งนาแล้วนี่
อันเธอพิการ วิทา เอ็งมันเนรซาจะโอ้ยบอดโอ้ย
ดูริมทาง
บาตะเน่งเต้
ริมทางไปบ้านยาย
เลยคงตนานะกี่ตอบโมอัน
อ่า
เคยนะ ไงโน่อย่าติดจูนเต้า อันใหญ่คนอันไงพวกแห่ว่าอันใหญ่เต้อันตะเน่งมาคนอัน
<laughs>
เลยก็เธอการโอ้ย อู้พวกเราว่าเลยเจ๊แต่เจ๊
ยายต้องคุยเอง
อันใหญ่บึ้งบ้านสตางเมื่อวานการเพลง
อืม
บึงบ้านตังเมื่อวานโอ้ยพงเวียนเองจูนตรมาจูนแล้วก็បាញ់មិនមានរ៉ាធ្វើអញមានរ៉ាដេញនិយាយកើតតែ
อืม จอดตรงนี้แหละ
នេះចតត្រេអើយ
โอ้ สบายมากเลยสวนคุณยายนี่
ហង ហងទៅ នៅរកត្រេ
สวนคุณยายมีทุกอย่างเลย มาถึงแล
อื้ ม
ว จะมาเก็บมะละกอคุณยายไปกิน
อ๋อนี่ โดงអារកស្រាំងអើយផ្លែលើ
โอ้พริกก็งามเนาะ
ដូង
นี่พริกงามมากเลยยายโอ้นี่
ស្រួយអារី
หืม อือหือ
លហុងណា
ดูต้นพริกสิยายเพาะไว้นี่
នេះដើមជៀបដើមដូង
จ้า ปลาก็เยอะดูสิสระ สระผักบุ้ง วิถีชีวิตเกษตรพอเพียงค่ะ เกษตรพอเพียง นี่ ทำไมมีข้าวเป็นหย่อมๆอย่างนี้ด้วยล่ะยาย ให้ยายเตยทำไมมีข้าวเป็นหย่อมๆอย่างนี้ล่ะ ข้าวพันโอ้ย ยายเตย ยายเตยแกตาก็ไม่ค่อยดี หูก็ไม่ค่อยดีอีก พูดด้วยก็ไม่ตอบ นี่พริกงามมากเลยใครอยากสนใจเอาพริกปลูกเด้อ มาติดต่อได้นะคะ พริกเอ่อ พริกเขาเรียกพันธุ์อะไร พันธุ์ฝรั่งบ่มะละกอก็มีอันนี้มะเขือนะคะอันนี้ เผือกก็มี พริกฝรั่งใบใหญ่ๆผลขาวๆนะคะ อันนี้มะละกอกรอบค่ะนี่จะมาเก็บมะละกอคุณยายไป ต้มจิ้มน้ำพริกไป ตำกินมาส่งคุณยายก็เลยต้อง มีของกินกลับไปค่ะ เยอะเลยค่ะนี่ เก็บต้นนี้บ่ยาย
ฮะ
เก็บแล้วก็ต้นนี้เนาะ
ไปเต้าอ่ะ
อืม
หงอันนี้ให้ បុកស្រួយ
จ้ะ อันนี้ทำพันธุ์บ่นี่
ฮะ
อันโตเนี่ย
đấy
ตุกอีตุ้มเลย หรือเบบาน
ទេ យូរទៅវាចង់បានគ្រឿប
เออเอาไปอันนี้เนี่ยเนาะ
ខិនយាយ
อึบ
បានគ្រឿប សបាសរីហើយ
โอ้โห โอ้โหแน่นเลย
អាណាខំខំឯងជ្រក់បានមិនពីដើមនឹងជ្រក់លហុងលដល់ ធ្វើការ លង
โหแน่น อึบนี่ได้เลยจ้ะลูกยังใหญ่เลยเบอเริ่มเอายายฝากใส่รถหน่อย ต้มจิ้มอร่อย นี่ยายนี่ลูกหนึ่ง โอ้ไม่ได้มาหายายตั้งนานแล้วก็เยอะ เอาไปตำกิน อาหาร อาหารบ้านนอกเราอร่อยส้มตำ ลูกดกแกปลูกอยู่ที่ท้องไร่ท้องนานะคะ ก็เลยมีทุกอย่าง แกขยันตากับยายแกขยัน
ไอ้นกก็ ไอ้นกก็ตรับระวัน
โอ้ยมดมดกัน
ปื้อหน่อย
อืม
เดอะเตากองยายเตย แต่โยม <laughs> จอยตาเฮยมันเอาจำสูน
ยายพูดเขมร ไม่ทราบมีใครฟังออกไหมคะ ยีตระรถเต้า
<laughs> อยู่ในเอง
ชบแบมดอล ชบเบตีดจะเดิมนี่กรอบหรือไม่กรอบ จนนี่เดิมเตียบหรอกยาย
โอ้เบเต้า
โอ้นี่ต้นเตี้ยมากเลยนี่พันน่าจะพันกรอบแล้วนี่
โอ้มือได้เยรุย
อืมเนี่ยต้นเตี้ยมากเลยค่ะดูซินี่โคนเขาแค่นี้เอง
รุยรุยโตตาม ផ្លូវ បាន ផ្លែស៊ី ដោះ តាមមកត លឿន ទី រួយណា ណែ អូ
เก็บเนี่ยเสมอเอวเองนี่
បើខែប្រាំងផងគង់មើលគោ បេះបុក
อืม อันนี้น่าจะพันกรอบเดี๋ยวไปตำกิน
ណាមកឃើញក៏អូបុកមកផ្លែពីផ្លែ
ดีแล้วยายได้บุญปลูกให้เขาเก็บกิน
គេ លី វាមិន មក
เก็บกินใครอยากได้เยอะๆเก็บเยอะๆจ่ายเงินให้ยาย ยายไม่คิดราคาหรอกแล้วแต่จะให้ อันนี้ก็ดกค่ะมะละกอ ปีนี้ที่บ้านปลูกมะละกอไม่ได้กินเลย อันนี้จะเก็บถึงไหมเนี่ย เอ้ย อันนี้สูงไปหน่อย ยายไม่ถึงเลย บ้านอันนี้ตำมาแพร่ติ แบมดอล เออได้แล้ว อันนี้ก็ดกดก บ้านห้อยเดิมนี่มาแพร่ นี่ นี่ เออไปไหนก็พอเฮ้ย วันหลังค่อยมาเอาอีก ดูสิมาส่งยายก็ได้ของกลับ ของนี่ฝากไปฝากมาค่ะ
<laughs> มีแต่ของหนักๆยาย
เฮ้ย ขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะ ที่มีน้ำใจให้เก็บมะละกอไปกิน ป้ายายเดินไปถึงบ้านไหมล่ะจะช่วยช่วยถือ นี่ยายได้ของเยอะแยะยายไปหาก็ได้ส้มโอมาฝากคุณยาย แล้วก็มาส่งคุณยายอีก ป้ายเดินนำป้าย
เอ้หัวหน้าเปลี่ยโมโมยกกระจักเองตรีมโอ้ยมันเตือน
อืม
น้องแม่ง แจ้ เองปุ้งแต่ <laughs> โจลดมตีหัวหน้าโมดัลตะบัดโมลุยมือ <laughs> ลุยมือเองเธอโอ้ยเวนร้อยเนาะ
เออ
<laughs> อย่างนั้นลือตำรวจไทยมีโอนี่นี่หันติดตรึง
อ๋อ อู้นี่เองตีนี่ยมทายมันก็ไปโอ้ย
เออ
ตีปรังนะ
เออนี่ไอเวีย
นุ่ตรอละอละไปโอ้ยยายปนอตุก
โอ้ขนอ เย เยดำเยดำ ยึกยึกเลยตอนนี้เวียเบก
อ๋อเนาะ
กุมนะเธอตรึงอย่างนะ
วิก็ เงียนแต่เออเจียได้เนี่ยเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะมาซื้อต้นพริกยายไปปลูกหน่อย เดี๋ยวจะซื้อต้นพริกยายไปให้ป้านางปลูก ป้านางแกมีเวลาดูแลนี่ต้นยางนาอย่างสวยเลยค่ะนี่ ยางนาอย่างสวยค่ะ มาบ้านยายมีทุกอย่างค่ะอันนี้แกอยู่แกปลูกกระท่อมอยู่ที่ทุ่งนานะคะ ข้าวก็สุกแล้ว มีสระเลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ด เป็ดไข่
เรียกปลา
เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา อันนี้ก็ ป้ายประตูเข้ากระท่อมคุณยายจะมีป้ายบอกว่า ห้ามเข้า ก่อนได้รับอนุญาต ผู้ใดฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายฮ่าฮ่าเยี่ยมมากคุณยาย
งอมเต็มโลก เมื่อนี่ ไก่ตื่น เทมันโจลจรันมันอย่าเปิ้ง
อืม อืมใช่ ไก่มันตื่นแกก็เลยต้องปิด ข้าวริมทุ่งเนี่ย ริมกระท่อมยายก็สุกแล้วเนี่ย โอ้วิถีชีวิตบ้านนอกอยู่สบายๆค่ะ ของกินมีทุกอย่าง ยายแทบไม่ต้องซื้อ
เองเข้ามา เองទៅយកកញ៉ៃមានកញ៉ៃហើយ ដាក់ក ញ៉ៃ បុក ហង
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลย
เออไปเอาตรงไหน
วันนั้นซื้อเขาเดินขาย เดินมาส่งคุณยายนี่สระแกเลี้ยงเป็ดค่ะ สระน้ำเลี้ยงเป็ด มีหญ้าคาอยู่ริมทางอีก เนี่ยหญ้าคาปลูกไว้ ไม่ให้ดินมันหัก หญ้าคานี่ไม่ต้องปลูกเดี๋ยวเนาะยายมันขึ้นเองเนาะ หญ้าคาเนี่ย มันขึ้นเองตามธรรมชาติ มันก็ช่วยปกป้องดินด้วยนะคะเนี่ยไม่ให้ดินมันหัก วันนี้ยายได้ไข่เป็ดไปฝาก ก็เลยได้ส้มโอมาฝากคุณยายคืน ก็ต้องมาส่งคุณยายอีก อ้าวคุณยายส้มโอมาถึงแล้ว
អូ
อ๋อ
នួនទៅក្នួ យចូល ទៅវានេះទូក្រងត ដៃ
โออามาอุ เก็บเออ มีมะเฟืองอยู่ในนั่นแหละ
ហើយ ទៅ ដប យួរខៃនោះវាបើយួរអានតិចទុំហើយបេះទៅលើខៃកណងវាទុំច្រើនបេះយកទៅបុលហងណា
อ๋อ
ញ៉ៃដកដេលតាអើយដកខៃដបងនេះ
ไข่ตะบง นี่ตรงนี้ยายก็มีสระอีกอันหนึ่ง สระบัวตรงนี้ก็เลี้ยงปลานะคะ วิถีชีวิตสบายๆมากเลยคุณตาคุณยายยายเตยอายุเท่าไหร่แล้ว ยายเตยอายุหกสิบเท่าไหร่
ฮะ
อายุหกสิบเท่าไหร่แล้ว อายุบลาเฮ้ย
ចូលឡាបនត្រេះ
ไม่เยย เย่อายุบลาเฮ้ย
យាយ
จ้า
หกสิบหก
อ๋อหกสิบหกคุณยายหกสิบหกแล้วค่ะ
នេះអារីចូល គ្នា
แกก็ไม่แก่มากหรอกแต่ว่าแกหูตามตาแกไม่ค่อยดี
យាយ
ค่ะ เรามาถอนขิงยายไปกินนิดนึง
យាយយាយនឹងเก็บអានេះដាក់ថងសិនគេនឹងមកត្រួតហើយ
อ๋อเก็บไปเก็บไป
អឺ
หนูขี้เกียจข้าวเด็กข้าวยากไหมนี่
เอาធុងก่อน យាយចាប់អានេះហើយដល់ វាទូដាក់តាមដើមតិច
ข้าวตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปถอนขิง ขิงคุณยายไปกินนิดนึง มาแล้วแกก็ให้เก็บนู่นเก็บนี่ เดี๋ยวถอนขิงไปกินนิดนึง อุ้ยโอ้งามเนาะ นี่ค่ะ ขิงแกมีทุกอย่างมะละกอก็มีโอ้ยขาดอันนี้ขาดแล้ว มะละกอขิงพริกสด มีครอบจักรวาลหมดเลยค่ะ ผักริมรั้ว แกจะมีทุกอย่างเลยจ้ะ เนี่ยเอาแค่นี้แหละ นี่คุณยายมีทุกอย่างมะเขือก็มี มะเขือไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่เนาะ มีแมง พริกก็มีค่ะ แต่ไม่มีเวลาที่จะเก็บนะคะเพื่อนๆวันนี้พามาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ต้องต้องรีบไปทำธุระที่อื่นอีก วันหลังค่อยมาเก็บค่ะเมื่อเช้าท่านก็เอาไปฝากแล้วพริกนะ เดี๋ยวกลับคืน นี่สวนคุณยายร่มรื่นมากเลยค่ะ สระดอกบัวก็มี ป้าเตย
อืม
หนูกลับก่อนนะคะ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ เออโชคดีเด้อ
จ้า ต้องรีบไปทำธุระก่อนค่ะ
ยาย เออเออ
จ้า
ยายก็เตือนโมกินแจ้งโมให้ตรองเลย
ค่ะ จ้าแค่นี้ก่อนนะคะ
ยายตรองที่แจ้งโม
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ